ก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ผมจะมาผัดถั่วงอกหรือผัดหนวดมังกรนะครับ นี่เราก็เอาน้ำมันใส่เข้าไปแล้วนะครับผม น้ำมันใส่เสร็จแล้วก็เอากระเทียมนะครับ กระเทียมเจียวให้หอมหน่อยๆ แล้วก็เอาพวกหมูนะครับ หมูผัดลงไปนะครับผม ผัดหมูให้สะใจไปเลยครับ ผัดหมู หมูได้มาจากผัดหมูจากออสเตรเลียเลยนะฮะ หมูมาแล้วฮะ ผัดมาผัดเสร็จเรียบร้อย ผัดโคเรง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 เข้าไปแล้วนะครับ ผัดผัดผัดให้แบบ ให้หมูมันกรอบๆ หอมๆ หน่อยๆ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ถั่วงอกเข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปครับผม เพราะบางคนเราก็ชอบแบบกรอบๆ นะครับ ใส่ถั่วงอกเข้าไปครับ ใส่เข้าไป ใส่ถั่วงอกเสร็จปุ๊บเข้าไปแล้วก็ให้ถั่วงอกมัน รอให้ถั่วงอกมันยุบหน่อย แล้วก็คนคน โคเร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 นะครับผม โคเรเข้าไปครับผม โคเรโคเรเข้าไปเสร็จปุ๊บ โคเรโคเรเข้าไปเสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้แป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งจะได้กินของอร่อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง แล้วก็ใส่ผงวิเศษเข้าไปนะครับผม ผงวิเศษผงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ใส่ผงแล้วครับ ใส่เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปโคเลโคเลเข้ากันแล้วครับ ดูครับ โอ้โห รสชาติบอกได้เลยว่าอร่อย นี่ครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวตราเด็กไม่สมบูรณ์นะครับผม มาใส่เข้าไปแล้วก็ นี่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ผงวิเศษใส่เข้าไปอีกช้อนหนึ่งนะครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็รอผัดอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยจากอิตาลีเลยนะฮะ ใส่เข้าไปครับผม บอกเลยคำเดียวว่าอร่อยชัวร์นะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ต้นหอม หอม แล้วก็ใส่ต้นหอมไปแล้วก็โคเรโคเรเข้ากันนิดหน่อยนะฮะ โคเรโคเรโคเรนะฮะ โคเรโคเรโคเรแบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เป็นกันว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ก็คือโคเรโคเรให้ถั่วงอกเขาได้สุกนะครับ เสร็จก็เสร็จเป็นอันสมบูรณ์นะครับผม